มาเจออีกแล้วนะครับ ลูกค้าทุกคนกับทางร้านเรานะครับ ร้านเราเป็นร้านขายกางเกงยีนรีวาย501 มือ 2 ขายเฉพาะมือ 2 เท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะ แล้วก็จะขายเฉพาะรุ่น 501 นะครับ เป็นกางเกงมือ 2 เป็นรุ่น 501 ทุกตัวนะครับ ที่ร้านเรานะครับ จะขายเฉพาะรุ่น 501 รุ่นเดียว วันนี้นะครับมานำเสนอกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือ 2 อีก 1 ตัวนะครับ ซึ่งเป็นสีบลูยีนเข้มๆสภาพเหมือนใหม่นะครับผมในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นแน่นอนนะฮะ นี่เป็นกางเกงยีนรีวายรุ่น 501 มือ 2 ที่สภาพเหมือนใหม่นะครับ กางเกงใหม่ล่าสุดผมไปเดินดูที่ห้างนะครับ ก็ 3,500 นะครับผมถ้าไซส์ 32 ขึ้นนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 3,500 Made in China นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับกางเกงมือ 2 แบบนี้ราคาก็จะแตกต่างกันครึ่งต่อครึ่งกางเกงตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย W29 L 34 Made in Egypt เป็นงานประเทศอียิปต์นะฮะ ขนาดวัดจริงเอว 28 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 7.5 เลขหลังกระดุม 4985 นะครับ เลขหลังกระดุม 4985 ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้นะครับ ราคา 1,850 บาท ติดต่อ 096 151 9525 และ 086 889 2856 มาดูงานปลายขากันนะครับตะเข็บนะครับตะเข็บก็จะเห็นเป็น ลางๆนะเป็นริมโพงนะเป็นกางเกงริมโพง งานปลายขาเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิม จะเป็นงานปลายขาผ้าฟอกเดิม เป็นโพงสีเข้มๆแบบนี้นะฮะจะเป็นโพงสีเข้มๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้า เนี่ยนะฮะกางเกงที่ร้านเราฮะแต่ละตัวรับประกันว่าลูกค้าได้ไป พอใจแน่นอนครับ ประทับใจแน่นอนกับสินค้านะฮะเพราะสินค้าเกินราคานะครับ ด้านหลังนะครับ ผมให้ดูด้านหลัง ด้านหลังจะเข้มกว่าด้านหน้านะครับ ลูกค้าเนี่ยด้านหลังจะเข้มกว่าด้านหน้า ราคา 1,850 บาทเท่านั้นนะฮะขนาดตามป้าย W29 L 34เป็นรุ่น 501 นะฮะ เป็นกางเกงมือสองรุ่น 501 เป็นผ้าเนื้อทรายละเอียดสวยๆนะฮะ ใครที่ชื่นชอบผ้าเนื้อทรายก็ไม่ควรพลาดตรงไซส์ไทยก็ไม่ควรพลาดนะเพราะว่ากางเกงเข้มๆสภาพมือสองเข้มๆแบบนี้ก็จะไม่มีมามากนักสักเท่าไหร่นะฮะ ติดต่อสอบถามพูดคุย ติดต่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมขอดูภาพนิ่งเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับกับทางแอดมินเรานะครับ ติดต่อเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับกางเกงยีนรีวายเนี่ยเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงนะฮะจะเป็นทรงขากระบอกตรง ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของยีนรีวายนะฮะใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะฮะลูกค้า ใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อ ดัง เมื่อก่อนนี้ก็เขาจะเป็นกางเกงอยู่ในชนชั้นแรงงานนะฮะแต่ยุคหลังมาก็ได้รับความนิยมกลายมาเป็นกางเกงยีนแฟชั่นนะฮะจะใส่ในงานวินเทจคาวบอยพวกนี้นะฮะ ก็ได้รับความนิยมจนเป็นกางเกงยีนแฟชั่นณปัจจุบันนี้นะครับ เมื่อก่อนก็จะเป็นกางเกงยีนชนชั้นแรงงาน กางเกงยีนรีวาย501ก็จะเป็นกางเกงยีนชนชั้นแรงงาน จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็จะเป็น กางเกงยีนแฟชั่นไปแล้วนะครับใครใส่รีวาย501ก็จะเท่แบบมีสไตล์เป็นของตัวเองนะครับกางเกงตัวนี้สีบลูเข้มๆสภาพเหมือนใหม่ก็ว่าได้นะครับ ราคา 1,850 บาทเท่านั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะฮะ ขอดูภาพนิ่งเพิ่มเติมกับทางแอดมินผมได้เลยนะครับผมก็ตามเบอร์โทรที่แจ้งไปนะครับ กางเกงตัวนี้ราคา 1,850 บาท ผมทวนให้อีกทีนะฮะ ขนาดตามป้าย W29 L 34 Made in Egypt เป็นงานประเทศอียิปต์นะครับลูกค้า ขนาดวัดจริง L 28 ยาวทั้งตัว 41 ปลายขา 7.5 เลขหลังกระดุม 4985 ราคา 1,850 บาท 1,850 บาท ติดต่อ 096 151 9525 และ 086 889 2856 ยินดีให้บริการขอบคุณครับ